สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction solo leveling เนาะในซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่สี่ หรือตอนที่สี่นั่นเองครับผมซึ่ง ความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะ อ่าเหมือนรู้สึกว่าซงจินวูใช่ป่ะ เขาคาดเดากันว่าอาจจะมีการปลุกพลังรอบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่เนาะเออแต่แบบสิ่งที่เขาได้มาแทนก็คือ เขาเรียกว่าไงระบบ status แบบแบบคล้ายๆเหมือน quest ประจำวันอะไรเงี้ยในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายอะไรเงี้ยเนาะ อ่าซึ่งนี่ก็เจ๋งมาก แล้วก็ตอนท้ายคลิปเหมือนเขาจะลงไป dungeon ส่วนตัวจะมาเป็นของรางวัลที่ได้มาจากของ ของรางวัลประจำวันอะไรอย่างนี้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเจ๋งดีเหมือนกันผมว่านะ ก็นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้ไม่ต้องติดตามรับชมนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะต้องสู้กับไอ้หมาสีแดงอะ <laughs> ก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม ไลแคนเคียวเหล็ก อุ้ย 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 What the hell มึงขนาดนี้เลยเนี่ยความแข็งแกร่งมึงเนี่ย
体が軽い。
คิ้วเหมือนพี่แรงเอสผู้หญิงคนนั้นเลยเนาะความรู้สึกอะ
せっかく命拾いしたのに、いつまでおじけづいてるつもりだ。
ผมว่ามันต่อยแน่เลย
死んでたまるか。
โอ้ ต่อยจริงด้วย
筋力の能力値を上げたからなのか。
แล้วแม่งหมัดโคตรหนัก จริงจริง โอ้ยถ้าเราอัพแม่งเป็นร้อยเป็นพันมันจะขนาดไหนวะ
まだ俺より強い。
ไม่แต่เราก็ต้องอัดมันไปเรื่อยๆป่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเออ
ダメだ、効いてない。
เออ หรือว่าเราต้องหาอาวุธเสริมวะ โอ้เขี้ยวมันสามารถกัดเหล็กได้สบายๆเลยนะซ้ำ
どうすりゃいいんだよ。
จะหนีก็คงไม่ได้ปะผมกำลังคิดอยู่
一人じゃ無理だ。
เพราะ dungeon มันปิดแล้วเนาะ ต้องไปหาอาวุธป่ะแบบอาจจะมีอาวุธอะไร drop ก็ได้
パーティーにヒーラーもいない。リックには水と食料しか。
อ่า
このままじゃ。魔力の込められた武器さえあれば。武器、インベントリー。
โอ้ โอ้ ไอเชื่อเรียกไม่ได้เลยเหรอ อ๋อมีช่องเก็บอุปกรณ์ผมจำได้แล้วที่โอ้โห เพียพลังโคตรโหดเลยอาวุธมึงอะ
どうしてこれが入ってるのかは謎だけど。姫さんがさんびゃくまん出して買ったって言ってたっけ。俺には手の届かないアイテム。この際仕方ない。使わせてもらおう。あれ、痛みが。
เหมือน เอ๊ะ เป็นของรางวัลที่ได้เมื่อกี้ปะ
武器があれば怖くない。
จริงจริงอ้าวไอ้เหี้ย อ้าวติดเหรออ้าวเวนเลย
抜けない。
ชิบหาย อะไรวะเนี่ย
頼む、抜けろ。
โอเค ต่อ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 สวย
鋼鉄がじゃないってか。
อ่าเรียกอาวุธเพิ่มได้ปะ
せっかくの剣に
อืม
何しやがる。
อู้ โอ้ยซองจินวูมึงนี่แบบ
てかこいつら、
ไม่ใช่เล่นๆแล้วเดี๋ยวนี้
あいつらに比べたら
คนละเรื่อง
なんてことないじゃん。
<laughs> หนีเฉยเลยว่ะ
あ、あれ、レベルがにになってる。
เลเวลสอง
デイリークエストじゃ変化なしだったのに。
อ๋อเราต้องฟาร์มมอนหรอวะ
そうか、これは実戦だからさっきの傷が治ったのも。レベルアップすると全ての能力値もいちポイントずつアップするのか。
อ๋อ
全部でごポイント。デイリークエストはさんポイントだから、戦いを通してレベルを上げる方が得だな。
เข้าใจความเสี่ยงมันสูงอะเนาะ
いちポイント上げるとどれくらい力が増すんだ。知能や感覚も数値化されてるけど、分かりやすいのは筋力。まだたったのさんじゅうにだけど、
จริง
体がかなり軽くなった。勝手な予想だけど、
ผมว่าช่วงต้นเกมเราต้องเน้นไปที่
ベースの能力値が高くなればなるほど
ค่าพื้นแบบความแข็งแรงกันปะ
アップするポイントも増すってのは分かった。本当に俺、強くなれるんだ。
มันมาอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วแหละ
小型モンスターごひきを倒したくらいで大げさかもしれないが、こいつら魔法石持ってないのかな。
เออผมนึกว่าจะ drop หินไว้สิไม่ drop เหรอ
あ、
อะไรอะ
魔法石じゃなくてアイテムをくれるのか。
อ๋อเหรอ
俺に起きている不思議な現象、ゲームのようなシステムに支配されているのであれば、ここのダンジョンやモンスターたちは現実のゲートとは違うのか。
อืมเข้าใจเข้าใจ เหมือนเป็นของจำลองใช่ปะ
ストア発見。購入。初心者は利用できないんだな。
<laughs>
売却。
ต้องไปอัพเวลปะ โอเค ขายได้เป็นไรอ่ะสิบ coin ยี่สิบ coin
にじゅうゴールド。現金でどのくらいの価値があるんだろう。
จริงมันมันได้เท่าไหร่วะ
まあこのダンジョンはせいぜい E 級くらいだろうから、にじゅうゴールドなんて大した価値ないんだろうな。さてと、どうしよっか。ボスを倒すまで外には出られない。機関石があれば出られるみたいだけど、それもどこにあるかわからないし、長期戦になれば食料が。な。
อาหารเราก็มีใช่ปะ
E 級とはいえ、俺一人でボスを倒すのは無理だ。いや、ある程度レベルが上がれば可能かも。
จริงผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันเราไปฟาร์มมอนกากาก่อนไหมเพิ่มเวลสักหน่อย
その前に死ぬかもしれないけど。
อะไร โอ้ มึงไปเรียกเพื่อนมาเหรอ คิดอีกแง่หนึ่งเราได้เวลาฟาร์มเวลนะ
怖がることはない。
จริง
死などもう経験したじゃないか。
แต่จำนวนมันเยอะนะ สวย อ้า โอ้ยมันดีมันกัดแค่ฮูดมันไม่ใช่กัดคอเราตกใจหมดเลย
そう簡単に死ぬつもりはないから、お前たちも粘ってくれよ。
มา
申し訳ないじゃん。一瞬で殺すなんて。
あなたはハンターの資格を得ました。
これで母さんの治療費を稼げるぞ。
เพื่อครอบครัวเนาะ เข้าใจมันละ
もう一度チャンスがあれば。熱く熱く戦おうぜ。
เฮ้ยเหี้ยแม่งมันมันเริ่มยิ้มว่ะ
生きている限りこの上なく熱く
มา
強くなれるのなら、このふざけたルールにだって従ってやる。
level up อ่ะ อุ้ยตอนนี้เวลเท่าไหร่อะเนี่ย ฉายามือสังหารในสักอย่างด้วยเมื่อกี้
あれやばくねえか。教会さっさと動けよ。
โอเคจัดการได้หมดแล้วป่ะ
これももう終了だ。
โอ้ดาบก็หมดสภาพแล้ว
武器ってのは結局のところ消耗品だもんな。
ใช่ใช่ใช่
いくら金を出してもダンジョンいくつか回ればこのありさま。でも一段落ついたみたいだ。お
โอ้ยตากระตุกเฉยเลย มือสังหารหมาป่า
狼の牙さんじゅうよんほん、
โอ้สามสิบสี่ซี่
古くなった短剣にほん、旅人の服、そして意外と楽に手に入った機関石。
อ๋อ
帰ろっかな。
ถ้าเป็นผมผมอยากจะไปลองดูบอสก่อนถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวค่อยกลับมากกว่า
でもこんな簡単に強くなれるチャンスはもう来ないかもしれない。機関石を使うとこのダンジョンはどうなるんだろう。消えるのか。
ก็คงจะหายไปปะคิดเหมือนกัน
ゲームでいう期限付きイベントのように跡形もなく消えてなくなるのかもな。どうであれ、俺は得体の知れない何かの支配下にあるようだ。
จริงอยู่
お釈迦様の手の上ってやつ。
ไอ้นั่นปะที่นั่งอยู่บนแท่นอะ
前に進むか
ที่มันบอกว่าตัวเองแบบคล้ายๆเหมือนพระเจ้าอะ
引き返すか。
มุ่งไป มาขนาดนี้แล้ว <laughs>
はい、イ・ジュヒです。あ、ハンター協会の。先日はすみませんでした。え、あのゲートがダンジョンブレイク。
อะไร Legend Break เหรอ
この近くだ。私が断ったせいで。
現在フリーのハンターをかき集めて対応中なのですが、ヒーラーの数が圧倒的に足りなくて。
อ่าหล่อนจำเป็นต้องไปมาได้อย่างเงี้ยผมว่า
わかりました。
レベルが上がれば上がるほど、少しずつモンスターを倒すのが楽になる。
โอเค ค่าความแข็งแกร่งมันเพิ่มขึ้นนะเนาะ status โดยรวมก็เพิ่มขึ้นด้วยใช่ปะ
表示される文字の色が変わった。
อ่า
おそらく白は比較的弱く、
ใช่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 ผมผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
オレンジは俺と同じくらい。
อ๋อเหรอ
赤は強いのだろう。
อ๋อโอเคหลักการคืออย่างนี้ใช่ปะ
最初は赤色に見えていたライカンも
ตอนนี้แบบกากเราแล้ว
今では白に見える。
อุ้ยอย่างนี้ระดับมันก็เพิ่มป่ะปะ
それだけ俺が強くなったってことだ。それでも今のレベルじゃこの下にいる野郎に勝てる気がしない。感覚能力値がアップしたからなのか、直感でわかるんだよな。
อืม
この下にいるのは怪物。鳥肌が立つ。
ผมว่าแม่งนี่อาจจะไม่ใช่ dungeon rank E แล้วว่ะ
こ こではもうレベルが上がりそうにないし、
อ่าอ่าอ่า
余計な戦いを続けると剣が持たない。
มีมีดสั้นอยู่สองเล่มใช่ป่ะเมื่อกี้ผมเห็นคร่าวๆตอนที่เขาบอกอะ
この駅の階段ってこんな長かったっけ？
ระวังนะ
駅の面影ゼロだ。
น่าสนใจว่ะ เฮ้ยอย่าบอกบอกว่าน้องบอสมาจากทางน้ำเหรอ โอ้โห
剣が
ดาบหักเลยแม่ง ก็ว่าอยู่มันคงไม่ทนแล้วสภาพมันอะ
結構レベルを上げたのに、
เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย
それでも名前が
สีแดงปะ
オレンジか。
สีส้มโอ้โห
お前がここの主なんだな。鱗で覆われていて、この剣じゃ歯が立たない。素手なんてもってのほかだろう。
เราเหลือแค่มีดสั้นปะก็ต้องใช้มีดสั้นถ้าเป็นอย่างนั้นอะ อุ้ยมึงยังจะเอาดาบฝืนไปอีกเหรอ โอ้
すごいスピードに体重を乗せた攻撃。奴の防御力を無効化するしかない。でもこの分厚い鎧をどうすればいいんだ。
เราอาจจะต้องโจมตีในช่องปากนะแบบมันเป็นจุดที่มันไม่ไม่ไม่มีเกตอ่ะ
これをまともに食らえば死ぬ。
อุ้ย โอ้โห อุ้ยเหี้ยมันตามมา <laughs> กูไม่ชอบเลยนะมึงมึงออกไป โหโห ฮะ
少しは強くなれたと思ったのに。
มึงก็เก่งขึ้นมากแล้วนะจริงๆอ่ะแต่อันนี้แม่งเก่งไปว่ะ รู้ขนาดตัวที่มันใหญ่ด้วยเลยผมว่ามันเราได้เปรียบแล้วความเร็วที่มันสูงกว่าด้วยเนาะ
これでもまだ力不足なのか。あとどれくらい強くなれば
เรื่อยๆอ่ะ
嘲笑われ続けたこの人生を挽回できるんだ。
ใจมันสู้นะ
人類最弱兵器。
最近そう呼ばれてるらしいじゃないか。
はい。
อ๋อ
まったく幼稚なことを言うやつらがいたもんだ。おめえを返上できるように頑張りなさい。
โอ้โหแม่งพี่คนนี้แม่งคนดีมากเลยนะ
はい、わかりました。
โอเค โอ้ โอ้โห
弱いからあんなあだ名までつけられるんだ。
แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
弱いから舐められるんだよ。
คือตอนนี้มึงเก่งขึ้นมากอะนะ
俺だって自分が恥ずかしい。強ければ圧倒的な力があればおのずと優位に立てる。無力なばかりに強者の前では何もできず、
อืมอืมจริง
恐怖に震え、ただ呆然と立ち尽くすだけ。
มันสั่งให้ก้มหัวก็ต้องก้มหัว
弱いから見下されるんだ。知識があっても、頭の回転が速くても、人のためを思っても、強者の前ではあっけなく裏切られる。優しさなんて無意味だ。だから強くなるんだ。そのためにここまで来たんだ。
โอ้เอาว่ะ เชื่อแม่ง mindset มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้จินูอะ
俺はな、
อุ้ยอะไรนี่
強くなんなきゃいけないんだよ。
อุ้ย ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ยอยู่ๆหน้ามันก็เข้มขึ้นเดฟขึ้นอะไรวะเนี่ย
まだだ。あいつに比べたら、あの時の恐怖に比べたら、
ไม่เท่าไหร่ มันไม่เท่าตอนนั้นแล้วเออผมว่า
こいつなんか余裕だ。
สวย โหแม่งผิวมากเดี๋ยวนี้ผมว่าแล้วยังไงต้องเราต้องเล่นช่องปากกันปะ
能力値は筋力を中心に鍛え上げた。
โอเคโอเค เพราะยังไม่ได้อัพค่า status ใช่ปะ
今の俺なら
อุ้ยอะ โอ้ยเชี่ยแม่งมึงบีบมันได้เลยเหรอเนี่ย แล้วแม่งภาพแม่งอย่างสวย ตายแล้วผมว่าน่าจะไม่เหลือ โอ้โหแม่ง ดุจัดอะ เป็นไงบ้าง เวล up เท่าไหร่แล้วตอนนี้ เวล up เวล up เวล up
やっぱそれでも俺少しは強くなったみたいだな。
โอ้มึงเยอะเลยแหละไม่ใช่หน่อยแล้วแหละคนบ้าอะไรบีบมันตายได้ เจ้าแห่งหนองน้ำ
まあおかげでいいのがゲットできたぞ。
โอ้
骨じゃなくて牙から作られた短剣なのか。
Attack บวกยี่สิบห้า
攻撃力がキムさんの剣のにばいだし、麻痺と出血を引き起こす効果まである。
โอ้
それに比べてこっちは使うの怖すぎ。とりあえず保管しとこう。
ต่อมพิษเหรอ อะไรอะ แบบกลับไปที่เดิมมาเพราะว่าเราเคลียร์เสร็จแล้วอะโอ้
クリアできたのか。
แผลหายหมดใช่ป่ะเพราะว่ามัน level up อะ
誰もいないけど今何時だろう。
ちょっと
ครับ
入ってきちゃ困りますよ。放送が聞こえなかったんですか？
โอ้ อ๋อประ
放送って？
ประกาศตรงที่แบบ
いやいや、とぼけないでください。ひょっとしてハンターの方ですか？
gate break ป่ะ
はい、一応ハンターですが。
大変失礼しました。現場にご案内いたします。こちらです。
あ、はい。
ไอ้เหี้ยเหมือนเราต้องไปลุยงานต่อวะ
また何かあったのか。ダンジョンブレイク。モンスターが外に出てきたみたいですね。
もうほとんど片付きましたが、でっかいのが一匹残ってるんですよ。
อืมไอตัวเป้งเหรอน่าจะเป็นบอสป่ะ
感覚能力をアップしたからなのか。
โอ
感じる。
้
あそこにいるのがボスだ。
โอ้ ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งเท่ด้วยเนาะ
写真は撮らないでください。
มึงมึงแม่งเอาคอนเทนต์ไปไหนวะเนี่ยคนคนทั่วไป
ヒーラーの皆さん、タンクを集中的に回復させてください。
言われなくてもやってますよ。ダメージディーラーは何してるんですか。全然倒れる気配がないじゃないですか。
こいつ防御力が高すぎるんです。
เอาละเท่าไหร่อ่ะ
よりによって魔法系のハンターが少なすぎて。
すいません、通ります。
急増チームのせいか連携が取れてない。
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ランクも低いな。
อื
おそらく
ม
E 級がはちにんくらいと
โอ้โหแม่ง
D 級がひとり。
ไม่ได้สูงเลยนะ
そのD 級はタンクだからとどめを刺すこともできずに長期化してる。ヒーラーは D 級ふたりに B 級か。
อ่าโอหลอนมาที่นี่จริงด้วย
ちょっとお姉さん、早く回復させてください。 B 級のヒーラーなんでしょ。何ぼーっとしてんですか。はい。ったく、しっかりしてよ。
หลอนแม่งยังแบบมีแผลใจอยู่ผมว่า
一週間が経つのにまだ克服できてなかったんだ。まあ無理はない。
เฮ้ยเพื่อนมึงมึงไปช่วยดิ
俺だって。いや、
ไปไป
ボスはD 級。
แค่แรงดี
さっきまで戦ってたボスよりしたら。
เอ้ย ไอตัวเมื่อกี้ไม่ต้องแรงซีว่าที่เราจัดการผมว่า
上級ハンターがいないと無理です。
奴の防御さえ無力化できたら勝てる。
เอาว่ะได้เวลาที่เราจะเฉิดฉายแล้วเว้ยเพื่อน
岩を突き破る強力な一撃を食らえ。
โอ้ โยนไปเลยเหรอโอ้
いいぞ、防御が崩れた。倒せる。
โอเค แม่งไม่ได้ไปช่วยแบบแม่งเออเขาเรียกไงไม่ได้แบบเข้าไปตรงๆแต่แบบว่า
俺たちやったんだ。
โยนดาบให้ไปว่ะ
攻撃が通用しなかったのに、どうして防御が崩れたんだ。俺たちの攻撃はいちミリのダメージも与えてない。さっき飛んできた何かが。十数人がかりで傷一つつけられなかったボス級のゴーレムをこんなもので倒すなんて。
โอ้โหแม่งระดับเราสูงมากเลยนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
すみません。
はい。
あれ、誰が投げたんですか？
ああ、それはあちらのハンター。あれ、
ไปแล้วปะ
さっきまで。
凄まじい破壊力。上級ハンターなのか。
เช็ดเคแรงเราเท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ยขนลุกว่ะ โอ้กามึงแม่งหนักชัดมาก
まさか一発で倒せるとは。あのゴーレム、あんまり体力残ってなかったのかもな。
อุ้ยไม่เกี่ยวหรอกมึงอะเก่งไป
ジヌさん。
โอเค ตอนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะอ่ะซึ่งที่จินวูแบบว่าสุดๆแล้วอะเก่งขึ้นแบบเยอะมากเลยคือไอการที่เราทำ quest ประจำวันกับลงดันอะ อ่าของรางวัลที่ได้กับเลเวลที่ได้มันจะแตกต่างกันมากเลยเนาะคือลงดันเราได้เวลด้วยได้ของด้วยใช่ป่ะ เออนี่ก็ถือว่าแบบสุดๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยความแข็งแกร่งผมว่าน่าจะจัดอยู่ในระดับระดับ C ได้อะผมเอ้ยผมเดาอะ คือเวลอะคือเวลมัน up เยอะมาก ใช่ป่ะคืออันนี้ผมลองมองในตาม logic ที่แบบว่าคือก่อนที่มันจะลง ลง dungeon นะครั้งแรกนะอ่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ rank E rank E ที่แบบว่า rank E ทั่วไปที่แบบมันไม่ได้ต่ำมากนี่ความรู้สึกผมนะ พอมันสู้ไปสักพักน่าจะ up เป็น rank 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 D อ่ะผมว่าแต่พอจัดการบอสได้น่าจะขึ้น rank C ให้ผมเดาอ่ะเพราะเลเวลที่ได้มันเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้ตอนนี้เวลเท่าไหร่เนาะแล้วของที่ได้ตอนนี้ก็ rare มากด้วยใช่ป่ะ โอเคแล้วก็แม่งไอ้บอส golem อ่ะ พิว <laughs> one shot เออ one shot เกือบตายแล้วแบบคนอื่นก็ไปเก็บงานต่อเนาะ นั่นแหละ โอเคแสดงว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งแบบ สูงขึ้นแน่ๆระดับขั้นตกของตัวเองก็เพิ่มขึ้นแน่ๆเป็นผลมาจากการที่เรามี status ระบบอะไรอย่างนี้แน่นอนผมว่าเนาะ โอ้แม่งสุดสุดเหมือนกันนะ เออเก่งขึ้นเยอะเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วลายกล้ามเนื้อมันแบบโอ้โหแม่งชัดมากอะชัดแบบโคตรชัดอะ กล้ามเนื้อมันเยอะมากเลยเนี่ยความคล่องตัวพลังอะไรเงี้ยสุดแล้วเนาะคือนึกภาพตอนที่มันสู้กับไอ้งูในหนองน้ำดิ กูไม่มีอาวุธกูบีบมึงจนตายก็ได้ว่าเงี้ย <laughs> สุดเกินสุดเกินอะ โอเคโอเคซึ่ง ตอนนี้หลักๆก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม มันมีอะไรอีกวะเอ้ยเดี๋ยวไปดูไปดูโทษทีโทษที มันมีประเด็นที่ผมเพิ่งนึกได้นึกได้ก็คือแบบเหมือนคนที่ชื่อ จูนจูฮีจูฮีป่ะผู้หญิงที่เป็น healer rank B เหมือนหล่อนตอนนี้ก็ยังแบบ มีปมสภาพจิตใจหล่อนอยู่เนาะที่เจอสิ่งที่เจอมาใช่ป่ะก็เห็นใจอยู่นะเอาจริงๆป่ะ เพราะมันทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วยเนาะหลายๆอย่างเออ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย